พลอยใสเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รถสวยๆนะคะ ใครอาจกำลังตามหาอยู่ก็เป็นได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ หรือถ้าจะมาง่ายๆก็เข้าซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ ก็ได้นะคะ ตรงมาสุดซอยเจอเลยนะคะวันนี้นะคะพลอยใสมาอัปเดตนะคะรถ Vios นะคะ ปรับราคาลงนะคะ ลดราคากันกระหน่ำเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า J ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถปี สิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์ประมาณนี้นะคะ ถือว่าน้อยนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะกำลังดีเลยนะคะ แล้วก็ลดราคาเหลือเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เหลือ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น หกพัน นะคะ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เฮเลยนะคะ ออกได้จัดได้เต็มนะคะ แบรนด์นี้ตัวนี้รุ่นนี้นะคะ จัดได้เต็มนะคะ และก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นมาอัปเดตให้นะคะสำหรับพนักงานสลิปเงินเดือนนะคะ ที่มีเครดิตร่วมกับธนชาตนะคะหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีเครดิตดีไม่เคยล่าช้านะคะ มีขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะ เพิ่มโปรโมชั่นมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ กำลังมองหารถมือสองใช้งานสักคันนะคะ ตอนนี้เรามีโปรช่วยผ่อนด้วยนะคะชั้นหกเดือนเลยนะคะ ใครนะคะที่กำลังรออยู่นะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ กลับมาแล้ว สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาหาติดต่อพลอยใสได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ เป็นเดือนแห่งความรักด้วย ถ้าใครยังไม่มีรถไปให้ครอบครัวหรือไปให้คนรักนะคะ ก็ฝากเจ้า Vios คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ สไตล์รถบ้านใช้งานง่ายนะคะ ขับง่ายไปไหนมาไหนสะดวกนะคะ ที่สำคัญไม่ค่อยกินน้ำมันด้วยนะคะ เป็นเครื่องพันห้านั่นเองนะคะ ซึ่งตัวแบรนด์ของเขานะคะ เป็นตัวแบรนด์นะคะ ที่หลายๆคนแนะนำเลยนะคะ เป็นรถตลาดเป็นรถบ้านๆเลยนะคะ ที่หลายๆคนใช้กันเยอะนะคะ ในส่วนของเจ้า Vios ทั้งโฉมหน้านะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของเขานะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถเก๋งเลยนะคะ ที่ นิยมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าโฉมนี้เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ แล้วก็ตรงกลางเป็นสัญลักษณ์โครเมียมนะคะโตโยต้าชัดเจนนะคะ โลโก้ตัวใหญ่เลย มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน หกกพหกสี่หนึ่งสอง กรุงเทพมหานครนะคะ ใครที่ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้หวยออกอาจจะออกเลขหน้าก็ได้นะคะงวดที่แล้วหนึ่งหนึ่งเนาะใครถูกบ้างนะคะงวดหน้าอาจจะเป็นหนึ่งสองก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ เลขสวย ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ได้มาเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ นี่ ไฟหน้านะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าว เป็นไฟแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ โฉมนี้นะคะ ปีนี้จะยังไม่มีไฟ daylight มาให้นะคะ ในส่วนของด้านล่าง แต่ว่าพี่ๆนะคะ สามารถต่อเติมกันเข้าไปได้ด้วยนะคะ มีช่องมาให้นะคะ ใครอยากได้ไฟ daylight บอกพลอยใสเลยนะคะ แจ้งได้เลย สภาพกระโปรงด้านหน้านะคะ กระโปรงหน้ารถไม่มีรอยแตกงาไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ รถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมแท้ body เดิมเลยนะคะ ผิวพรรณด้านข้างตัวรถ รถไม่เคยกลับสีหรือตัดต่อตัวรถมานะคะ อันนี้พี่ๆมั่นใจได้เลย กันชนด้านข้างนะคะ แนบสนิทแบบนี้เลยนะคะ ยืนยันว่ารถของเรานะคะ ไม่จกตาไม่ย้อมแมวแน่นอน มาดูก็มาดูต่อในส่วนของตัวล้อกันเลยนะคะ คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กอลลอยของเดิมของแท้ตรงรุ่นของตัว Vios คันนี้เลยนะคะ ซึ่งนะคะ ล้อถ้าเป็นล้อเดิมนะคะ แข็งแรงความแข็งแรงทนทานนะคะ จะมากกว่าอยู่แล้วเนาะซึ่งคันนี้ก็ได้เป็นล้อเดิมไปเลย แล้วก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ได้เป็นยางดันล็อปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยางไม่ต้องพูดถึงแน่น ๆ เลยใช้งานได้อีก สามสี่ ปีเลยคันนี้ สภาพ สะพานยางนะคะ นี่ลึกๆเลย โช้คอัพอะไหล่แท้เดิมทั้งหมดนะคะ รอบคันคันนี้ไม่มีการตัดแต่งหรือตัดต่อแน่นอน ขึ้นมาด้านบนเลยนะคะ เจอในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ฐานสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกพร้อมนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย แล้วก็มานะคะจะจะเป็นตัวกระจกตัวรถนะคะ ก็เป็นตัวกระจกแท้เดิมเลยนะคะ อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับคันนี้อยู่จอดอยู่ในช่องนะคะ จอดอยู่ในโซนไม่ได้ออกไป <coughs> ด้านหลังนะคะ มีเสาอากาศให้หนึ่งเสานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ นี่แบบนี้เลยไฟท้ายได้เริ่มโรงงานนะคะ ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะคะ สวยงามมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้สองจุด พร้อมกับกล้องถอยหนึ่งตัวนะคะ นี่ คันนี้นะคะ มีกล้องถอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย นี่คันนี้เลย ด้านล่างตกแต่งไฟทับทิมสวยงามนะคะ นี่มาครบคันนี้มาครบเลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ ใครที่กำลังรออยู่นะคะ ตามหา Vios อยู่นะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ครบจบแน่นอนตอบโจทย์แน่นอนเลย อ่ะเพิ่มเติมนะคะ ด้านในนะคะเป็นสีดำ คันนี้แผงสวิตช์ควบคุมนะคะ จะอยู่ตรงแผงประตูหมดเลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้งสี่บานนะคะอยู่ตรงนี้หมดเลย เข้ามาดูด้านในกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาแบบออโต้แล้วก็มีในส่วนของปุ่มกันลื่นมาให้ด้วยนะคะโหมดกันลื่น พวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ ธรรมดา ตัวนี้จะยังไม่เป็น multifunction นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ไว้ใช้งานนะคะ ไม่ต้องเน้นฟังก์ชันกันนะคะ อ่าเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอชุดเครื่องเสียงนะคะ รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถเสียบใส่แผ่น ซี ดี ได้ แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี ได้เลยนะคะ ตัวระบบแอร์ของเขานะคะ เป็นระบบแอร์ที่เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ มีที่สำหรับจุดบุหรี่ให้นะคะหนึ่งฝั่ง แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ คันนี้มีแอร์แบ็กให้สองลูกนะคะ แล้วก็ด้านบนห่อพลาสติกนะคะ ยังไม่ได้แกะเลย ดวงไฟก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีชำรุดแน่นอน นี้เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเบาะกันนะคะ คันนี้นะคะจะได้มาเป็นตัวเบาะผ้านะคะ สีดำลวดลายนะคะ ตามสไตล์ Vios เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขา แต่สภาพตัวเบาะนะคะ ไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยคันนี้นะคะ เบาะไม่ขาดไม่ช้ำนะคะสำหรับคันนี้ด้านนู้นด้วย เดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน ปึ๊บขออนุญาตปิดประตูนะคะ มาดูด้านหลังกันเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังนะคะสำหรับ Vios เนี่ยเขาจะเป็นรถสไตล์คันเล็กหน่อยนะคะ แต่ว่าถามว่านั่งสบายไหมนั่งสบายนะคะ เหมาะสำหรับคนผู้หญิงนะคะขับรถกลับบ้านไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องเอารถคันใหญ่มากมายนะคะ ใช้งานสะดวกวิ่งทางไกลก็สบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้จะมีในส่วนของที่วางแก้วด้านหลังให้ด้วย แล้วก็สายรัดเข็มขัดนิรภัยนะคะ มีให้ครบเบาะด้านหลังสภาพใหม่เอี่ยมนะคะ ไม่มีขาดไม่มีเยินเลย เดี๋ยวไปดูในส่วนพื้นที่เก็บของกันนะคะ อันนี้พลอยสายเปิดมาจากข้างในแล้วนะ ในส่วนของพื้นที่เก็บของด้านหลังนะคะ ก็จะได้มาเป็นความลึกนะคะ ความสูงไม่เท่าไหร่แต่ให้ความลึกมานะคะ แล้วก็สามารถเก็บของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ เทียบเป็นกระเป๋าเดินทางก็ใส่ได้สองสามใบใหญ่ๆเลย นะคะเดี๋ยวดูด้านล่างกัน ด้านล่างของเจ้า Vios คันนี้นะคะ ด้านล่างจะมีชุดแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่สำรองให้นะคะ ต้องเอามาใส่ในนี้เพราะว่านะเขาน่าจะถอดไปทำความสะอาดนะคะ จะเหลือแต่อะไรก็ไม่รู้นี่ <laughs> โอเคนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ อันนี้เขาออกเอาออกไปทำความสะอาดให้นะคะ แต่ว่ารถทุกคันนะคะ ต้องมีให้ไปนะคะยางอะไหล่สำรองชุดแม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ มีให้ครบ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะคะ อ่ะหน้าตาเครื่องยนต์ของเจ้า Vios คันนี้เป็นแบบนี้เลยนะคะ สภาพเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ซึ่งสภาพตัวเครื่องไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ป้ายมอกชัดเจนนะคะขาด้านหน้าไม่คดไม่งอไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ หัวน็อตอยู่เหมือนเดิมนะคะ ทุกจุดไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะนะคะคานฝั่งซ้ายนะคะ ก็ไม่บิดไม่เบี้ยวเช่นกันนะคะ เพราะว่ารถเรานะคะไม่เคยประสบอุบัติเหตุ พลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาไม่มีนะคะ แล้วก็หัวน็อตนะคะ อยู่เหมือนเดิมทุกจุดเลยนี่ รอยเม็ดอาร์คนะคะ เรียงสวยๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่บิดไม่งอไม่คดไม่เบี้ยวนะคะ นี่สภาพเดิมนะคะ เป็นฝากระโปรงหน้าเดิมแท้โรงงานนะคะ ตัวเครื่องไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้มแข็งแรงทนทานประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะ ราคาปรับลงเหลือ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ โทรเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ ใครโทรมานะคะ คนนั้นได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้โทรเข้ามาถามได้เลย ถ้าอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลย บริษัทเพชรยนต์เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลย ถ้าหากพี่ๆท่านไหนเข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถแจ้งติดต่อเซลล์พลอยใสได้เลยนะคะ ยินดีดูแลให้นะคะ รับปรึกษาเคสนะคะฟรีนะคะ ปรึกษาได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะ ที่กำลังเล็ง Vios อยู่คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ สภาพใหม่เอี่ยมนะคะ เป็นรถที่ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำพี่ๆสามารถตรวจสอบวารันตีศูนย์ได้ทุกคันนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ